Hello สวัสดีครับ ผม Ken ReKenWork นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ HypixelSkyblock กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปตามที่ผมบอกในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างจะเด็ดมากๆสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ 5 สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ dungeon นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชม ผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับคือระบบปาร์ตี้ใน dungeon แตกต่างจากระบบปาร์ตี้นอก dungeon นะครับ อันนี้ผมเข้าใจครับว่าหลายๆ คนอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าผมจะบอกว่าผมจะแบ่งแยกย่อยได้อีก 4 อย่างนะครับที่คุณอาจจะยังไม่รู้ อย่างแรกนะครับคือต่อให้คุณ /p leave หรือ p disband คุณก็จะยังได้รับผลประโยชน์ของปาร์ตี้ใน dungeon อยู่ อย่างเช่น Essence ต่างๆครับ หรือแม้กระทั่ง Buff Blessing ครับ อย่างต่อมาคือ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะโฟกัสค่อนข้างจะมากนะครับ คือถ้าหลุดหรือออกนอก dungeon ในระหว่างที่คุณกำลังเลือกคลาสอยู่ คุณจะไม่สามารถวาร์ปกลับเข้า dungeon ได้อีกครับ คือระบบมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะคิดว่าคุณน่ะกดออกจาก dungeon ด้วยตัวเอง คือคุณเคยสังเกตไอ้ปุ่มสีแดงๆ ตอนที่เราแบบว่าเริ่ม dungeon ไหมครับ ตอนไปคุยกับมอสอะครับ ไอ้ปุ่มนั้นแหละครับ คือตัวที่จะทำให้เราออกจาก dungeon ได้ ซึ่งตัวระบบมันไม่คิดหรอกครับว่าคุณจะออกด้วยวิธีไหนอะคือมันคิดแค่ว่าคุณออกแค่นั้นพอครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลาครับไปหาปาร์ตี้ใหม่เถอะ อย่างที่ 3 ถ้าหลุดออกจาก dungeon ในระหว่างที่เริ่ม dungeon ไปแล้วนะครับ แม้ว่าคุณจะวาร์ปกลับมาได้ แต่เน้นแต่นะครับ ของที่มันควรจะอยู่ใน dungeon อ่ะคุณจะไม่ได้รับกลับมาครับ อย่างเช่น Revive Stone หรือ Redstone Key นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จัก 2 สิ่งนี้นะครับ Revive Stone คือหินที่เอาไว้ใช้ชุบชีวิตของพวกเราได้นะครับ ส่วน Redstone Key คือ Key Item ที่เอาไว้ใช้ปลดล็อก Secret ใน dungeon นะครับ ถ้าเกิดเราหลุดไปอะครับแล้วกลับมาใหม่อะของพวกนี้มันจะหายไปเลยนะครับ เราจะกู้คืนไม่ได้ เพราะฉะนั้นระวังหลุดไว้ให้ดีนะครับ อย่างสุดท้ายคือ ถ้าคุณเลือกคลาสเดียวกันมากกว่า 1 คน คุณจะไม่ได้รับผลคูณ 2 ของ stat ที่มันบอกเอาไว้ครับ คืออันนี้ผมเข้าใจครับว่าหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าบางคนเข้าใจผิดว่าถ้าเลือกเกิน 2 คนน่ะมันจะหารตัว effect stat ทั้งหมด จริง ๆ แล้วนี่เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ คือตัว stat อ่ะมันไม่ได้หารนะครับ มันแค่จะไม่ได้รับผลคูณ 2 แค่นั้นแหละครับ ก็คือคุณจะเลือกแบบสมมุติเลือก Berserker มา 5 ตัว แต่ว่าคุณก็จะได้รับเอฟเฟกต์แบบคูณ1อะครับ มันไม่ได้คูณ 2 นะ แค่นั้นครับ ไม่ได้หาร 5 นะ ต่อไปข้อที่ 2 อันนี้ข้อใหญ่ ๆ นะครับ คือไอข้อแรกอะผมแบ่งย่อยไปได้ 4 ประการหลักๆ ใช่ไหม แต่ว่าข้อที่2เนี่ยไม่มีแบ่งย่อยนะ ไม่ต้องกังวลว่าผมจะอธิบายอะไรแบบ 4 ข้อแบบเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าอาจจะอธิบายยืดยาวเล็กน้อยนะครับ เข้าเรื่องใน dungeon อ่ะคุณจะสามารถรี mana ได้เร็วกว่านอก dungeon ครับ คืออย่างนี้ครับ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันรี mana เร็วตรงไหนวะ อ่ะผมขอพูดอย่างนี้นะครับ ใน dungeon กับนอก dungeon อ่ะคุณจะมีหลักการรี mana ที่เหมือนกัน คือหลักการเดียวเลยนะ คือ natural regeneration ครับ หรือการรี mana แบบธรรมชาติ มันก็เหมือนกับเลือดอะครับ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่มันมีเพิ่มมาใน dungeon นะครับ คือสิ่งนี้ครับ เอาละครับ เราก็มาอยู่กันที่ Mod Gatekeeper นะครับ เรากดเข้ามาที่ Mod Gatekeeper ครับ เรามาที่ Dungeon Rules and Tip ครับ แล้วเรามาที่ Command Box หรือ General and Change ครับ คุณสังเกตเห็นไอ้เจ้าบรรทัดด้านล่างไหมครับ ที่เขียนว่า you gain 5 plus 1% of your maximum mana back every time you hit an enemy with a sword slash bow ไอ้ตรงนี้นี่แหละครับ คือสิ่งที่พิเศษมากสำหรับ dungeon นะครับ ผมจะอธิบายนะครับ ความสามารถนี้เนี่ย เวลาที่คุณใช้ดาบหรือว่าใช้ธนูครับใช้ดาบตีธรรมดาแบบนี้ หรือใช้ธนูยิงแบบนี้ คุณจะสามารถรี mana หรือฟื้น mana ได้ตามสูตรที่มันเขียนไว้นะครับเปอร์เซ็นต์ของผมกับเปอร์เซ็นต์ของคุณเนี่ยจะต่างกันนะครับ ของคุณบางคนเนี่ยอาจจะแบบค่า intelligence เยอะ มันก็จะทำให้การรี mana มันสูงขึ้น บางคนก็ค่า intelligence น้อยเหมือนผมเนี่ย ก็จะรี mana ได้น้อยลง แต่ว่าแน่นอนครับ คือมันก็พอกินพอใช้ ซึ่งไอ้ ability ตรงนี้แหละครับ ที่ผมอยากจะอธิบายว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้นี่ ตัวการโจมตีคลิกซ้าย หรือการยิงธนูธรรมดา คือที่ผมอยากจะบอกอะคือการโจมตีกายภาพแทบทุกชนิดเลยครับ ใช้ในการรี mana ใน dungeon ได้หมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ability ของ Liquid Dagger ครับ มันใช้ mana 150 ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดผมคลิกขวา ผมไม่ได้เสีย 150 นะ ถ้ามันโดนศัตรู ผมจะได้รับ mana คืนมาตามสูตรคำนวณที่คุณเห็นไปเมื่อกี้เนี่ยครับ ก็ ability บางชนิดเนี่ยมันใช้ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นไอ้เจ้า ability Rapid Fire ของ Machine Gun Bow อะครับability นี้ใช้ได้ด้วยนะครับ หรือ ability ปาขวานของ Axe of the Shade นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก่อนเนี่ย Flower of Truth มันก็ทำได้นะครับไอรี mana เนี่ย แต่ว่าด้วยความที่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย มันเปลี่ยนให้ตัว ability อ่ะเป็น damage เวทแล้วทำให้ตอนเนี้ยมันรี mana ไม่ได้นะครับ ก็คืออะไรก็ตามที่มันดูดเลือดได้อะอันนั้นส่วนใหญ่จะรี mana ได้หมดนะ โอเค เข้าใจตรงกัน แล้วก็มี exception อีกอย่างหนึ่งครับ คือนี่ครับ class mage เนี่ย mage staff Mage staff all your melee weapon attack become range อันนี้เนี่ยคือ ability ที่ถูกยกเว้นให้มันรี mana ได้นะครับ คือมันเหมือนแบบมันไม่ใช่ damage เวทอะมันเป็นเหมือน damage กายภาพนะ มันก็เลยรี mana ได้ด้วยนะสำหรับ mage นะครับ ก็เวลาใช้ ability ก็ให้คลิกซ้ายไปด้วยแล้วกันนะครับ มันจะได้รี mana ได้ ข้อที่ 3 อุปกรณ์ที่drop มาจาก monster ใน dungeon อันที่มีค่า gear score สูงที่สุดนะครับ คืออันที่ rarity upgrade นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าการที่ผมจะอธิบายได้ ผมจะต้องมาอยู่ที่ Auction House นะครับใครที่ไม่รู้ว่า Auction House อยู่ที่ไหนนะครับ ก็ slash hub มาก็จะอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะครับ ก็เดินตรงมาฟึบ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 นี่ครับ Auction House หน้าตาแบบนี้นะ ในตอน Spooky Event นะฮะ Auction House ครับ ผม search มาที่ Skeleton Grunt นะครับ ก็ อ่ะผมสมมุติให้เป็น Skeleton Grunt เรามาดูที่ Skeleton Grunt Chest Plate ครับ ผมให้คุณลงมาดูที่ Base Stat Boost ครับ อันนี้ผมจะซูมให้นะครับ Base Stat Boost อันนี้จะไม่มีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ mod ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่ต้องซีเรียสครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมจะอธิบายอ่ะมันอธิบายไว้ทุกอย่างหมดแล้ว ก็คือ Base Stat Boost เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้เป็นตัวที่บอกว่าอันไหน gear score สูง อันไหน gear score ต่ำนะครับ ค่อนข้างสำคัญอยู่ แต่ว่าไม่ต้องสนใจครับ ผมอยากจะบอกว่าอันที่ Base Stat Boost สูงที่สุด หรือค่า gear score สูงที่สุดในของพวกนี้เนี่ย ผมพูดถึงของที่drop มาจาก monster นะครับ พวกอาวุธชุดเกราะมันจะเป็นอันที่ Rarity Upgrade ครับ ก็คือนี่ ก็คือปกติเนี่ย Skeleton Grunt อ่ะ มันจะ drop มาเป็น Rarity Epic ใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าอันที่ Rarity Upgrade อ่ะ จะเป็น Legendary โอเค คืออันเนี้ยมันจะสังเกตเห็นได้ว่า Base Stat Boost 50%ถูกไหมครับ อันนี้คือ gear score สูงที่สุดแล้วครับ คืออันเนี้ยต่อให้อัปเกรดยังไงอะ gear score มันจะไม่สูงเท่าอันนี้แน่นอนครับ ก็เลยออกมาพูดนะเผื่อบางคนแบบยังไม่รู้ ถ้าแบบว่าอยากจะเริ่มแล้วก็มีอันที่แบบ status หรือ stat มันสูงที่สุดใน dungeon ก็ให้เล็งอันที่แบบ Legendary แบบเนี้ย ให้แบบ Rarity มันอัปเกรดไปอะครับ สมมุติเล็งไอ้เจ้านี้อยู่ใช่ไหมไอ้เจ้า Rotten Armor ผม search ให้ดูเลย Rotten Armor ระดับปกติคือ Rare ใช่ไหมล่ะครับ มันก็จะมีเนี่ย Epic นะครับ อันนี้ก็จะระดับสูงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าราคาก็จะแพงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเนี่ย ผมว่าก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอก จริงๆ ไม่ต้องลงทุนมากก็ได้อ๋อแล้วก็มันมีบางอย่างที่หลายคนแบบเข้าใจผิดนะครับ คือ Rarity Upgrade เนี่ย ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่การ Recombobulator นะครับ คนที่เข้าใจว่า Recombobulator แล้วมันจะ Rarity Upgrade เนี่ย คือคุณคิดผิดแล้วครับ อันนี้ Recom แล้วก็ Rarity Upgrade คือไม่รู้จะทำไปทำไมเหมือนกันโรคจิตหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมหาให้ดูแล้วกัน ปรากฏว่ามันไม่มี ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูในคลิปที่ผมถ่ายมาก่อนหน้านี้ ก็อันที่ Rarity Upgrade นะครับ แบบนี้เนี่ย ไอที่ Recombobulator เนี่ย เพื่อให้มันดูเหมือน Legendary เนี่ย คือมันใช้ไม่ได้นะครับ คือ Base Stat Boost สังเกตเห็นไหมครับว่ามันไม่ 50%ก็คือต่อให้ recom ไปอ่ะ ไอ้เจ้า gear score มันก็สูงขึ้นเล็กน้อยครับ แต่ว่าไม่ได้สุดนะ ดังนั้นคนที่แบบบอกว่าซื้ออุปกรณ์พวกนี้มาเพื่อ recom เนี่ยก็เพื่ออะไรวะ แล้วก็จะมีคนถามมาอีกครับว่าแล้วพวกแบบว่าอุปกรณ์ที่drop มาจากกล่องล่ะครับ อันนี้เราจะดู gear score ได้ไงอะครับ ก็เราไม่รู้ว่ามันไม่แบบนู้นนี่นั้นอะคืออยากจะบอกว่าไอ้ของพวกนี้ gear score มันเท่ากันทุกชิ้นครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลยแล้วกันนะ นี่ search มาที่ Shadow Assassin จึ๊บ lowest price มา อันนี้แบบเพียวๆนะ นี่ Shadow Assassin แบบเพียวๆ คุณสังเกตเห็นที่ Gear Score ไหมครับ 305 ผมเลื่อนอันถัดมาครับ 305 เหมือนกัน นี่ครับ Gear Score มันเท่ากันนะ อุปกรณ์ที่ drop มาจากกล่องอะถ้าเกิดถามว่าแล้วจะทำให้ Gear Score มันสูงขึ้นยังไง ก็ Enchant เอาครับ Enchant Reforge Recombobulator อะไรแล้วแต่ครับ ก็ตามนั้นครับ แค่นั้นอะ Gear Score มันก็จะสูงขึ้นแล้วครับ ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ จะอันไหนมันก็เหมือนกันนะ อุปกรณ์ระดับสูงอะข้อที่ 4 นะครับ อันนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างจะสำคัญและผมก็ทดสอบมาแล้ว คือเนี่ยผมทดสอบมา 2 ครั้งแล้วแหละ ตอนแรกอะทดสอบด้วยความที่ว่าหัวใสไง ก็คือถ้าเราเซตให้ personal deleter อ่ะ เดี๋ยวบางคนไม่รู้จักนะครับ นี่คือ personal deleter นะครับ ถ้าเกิดเราเปิด inventory ของมัน นี่คือหน้าที่เราจะสามารถลบไอเทมได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราใส่เข้าไป เราเปิดอันนี้ แล้วเราลอง drop ไอเทมเนี่ย ตอนที่เราเก็บขึ้นมาเนี่ย เราจะไม่ได้ไอเทมชิ้นนี้กลับมาครับ อ่ะ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลยแล้วกัน จึ๊บ เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่แล้ว มา นี่ทดสอบแบบไม่ขี้จุ จึ๊บ แน่ ไม่มี เห็นไหมโอเค ก็สิ่งที่ผมจะบอกนะครับ มันก็เกี่ยวกับอันนี้นี่แหละครับ ถ้าเกิดเราเซตให้มันลบของที่เราเก็บได้จาก dungeon นะครับ อย่างเช่น trap หรือว่าไอ้เจ้า weight นะครับดัมเบลอะหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับที่มัน drop จาก dungeon นะครับใน secret อะถ้าเกิดเราเซตให้มันลบไอ้ของพวกเนี้ยครับ ตอนที่เราเก็บขึ้นมา มันก็จะหายไปเลยครับ อันนี้คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้ แต่ตอนที่มันหายอ่ะ มันจะไม่นับด้วยครับว่าเราเก็บ secret นั้น ก็คือ secret นั้นอ่ะหายแบบหายไปเลยอ่ะแบบศูนย์อ่ะ เออ ไปชมคลิปครับ นี่ไง เห็นไหมอย่างที่เห็นเลย ผมทดสอบมาให้ดูแล้วไม่ได้ขี้จุเลยนะ มันหายจริงๆ ไม่ใช่การจัดฉาก ไม่ใช่การแสดงครับ มันหายจริงๆ อันนี้ทดสอบให้ดูแบบต่อหน้าต่อตานะ เพราะฉะนั้นคนที่เริ่มมาแล้วแบบ มี personal deleter แล้วไม่อยากเก็บของพวกเนี้ย แนะนำนะครับ เก็บไปเถอะ จริงๆ ไม่งั้นคือคุณจะสูญเสียสกอร์ใน dungeon ไปเลยแบบฟรีๆครับ ความลับสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ไม่เชิงว่าความลับเท่าไหร่หรอก แต่ว่าผมจะบอกให้แล้วกัน คือบาง secret อะเราจะสามารถลัดขั้นตอนในการเก็บ secret ได้ครับ คือเราอาจจะใช้ Aspect of the End นะครับ หรือว่า Magnetic Talisman และ Pickaxe อ่ะ ผมจะโชว์ให้ดูทีละอย่างเลยนะ Pickaxe Strong ครับ อ๋อ ใช่ โน้ตนิดนึง Pickaxe ที่มันจะใช้ใน dungeon ได้อะมันคือ Pickaxe จริงๆ นะ ไม่ใช่พวก Drill หรืออะไรที่มันมาจาก Darwin's Mine อะครับ ไอ้พวกนั้นอะไม่ต้องเอาเข้าไปใน dungeon ครับ ผมแนะนำนะไร้ประโยชน์ Pickaxe ที่ดีที่สุดใน dungeon ผมว่าเป็น Strong ครับ เพราะว่าเราทำลายบล็อกใน dungeon ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ เราต้องการแค่ความเร็ว ดังนั้น Strong คืออะไรที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ ต่อมาคือ Aspect of the End ครับ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญใน dungeon นะครับ คือคิดว่า Strong เนี่ยสำคัญแล้วใช่ไหมครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ Magnetic Talisman ใช่ไหมล่ะครับ เปิดมาที่ Accessory นี่ครับ Magnetic Talisman คือจะเพิ่มระยะในการเก็บของของเราคูณ 3 อันนี้เนี่ยคือเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย ผม drop เปิดก่อน ผม drop Super Bloom แล้วเนี่ยผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ปกติอะถ้าผมจะเก็บอะถ้าไม่มี Talisman ผมจะต้องเข้าไปใกล้มากใช่ไหมเนี่ยผมยืนอยู่ตรงเนี้ย3บล็อก มันเก็บได้ละ มันก็เลยใช้ได้ครับเอาละเดี๋ยวผมโชว์คลิปให้ดูเลยนะครับ ไปดูกันเลย เป็นไงล่ะ ก็ตามนั้นนะครับ ก็คือไอ้วิธีการเก็บ secret พวกนี้แหละ คือมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนด้วยเล็กน้อยนะครับ คือเราอาจจะไปดู YouTube เพื่อดูว่า ลายการเก็บ secret ของเขาอ่ะเป็นยังไง แล้วเราค่อยเอามาปรับเปลี่ยนเป็นของตัวเองอะครับ อย่างผมเนี่ยคือผม จนถึงชั้น3อ่ะ ผมสามารถเก็บ secret ทุกอันได้หมด ก็คือผมรู้ลายการเก็บ secret ของตัวเองละ แต่ว่าคุณผู้ชมอ่ะอาจจะมีลายการเก็บ secret ไม่เหมือนผม หรือว่าอะไรแบบเนี้ย คือมันก็แล้วแต่แบบส่วนบุคคลด้วยครับ บางคนเก็บแบบนั่นแหละแล้วมันคิดว่าเร็วอ่ะ ก็อะไรก็ตามที่เราถนัดอะครับไม่ต้องไปแบบส่วนยูทูบเบอร์มากก็ได้ คุณอาจจะไม่ได้ใช้ Strong ในการเก็บ secret อันนี้ก็แล้วแต่คุณครับ แต่ว่า Aspect of the End กับ Magnetic Talisman เนี่ย ผมคิดว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ก็คงจะจบเท่านี้แหละ เอาละก่อนจากกันก็ Extra อีกแล้ว <laughs> คุณคิดว่าคนอย่างผมน่ะเหรอจะไม่มี Extra นะ โอเค Extra ของผมก็คือ ผมจะเฉลยว่าคลิปวิดีโอหน้า คอนเทนต์จะเกี่ยวกับ ธนูนั่นเองแฮ่ ธนู สงสัยไหมล่ะครับว่าธนูนี้คืออะไร ถ้าสงสัยแล้วก็เฉลยเลยก็ได้ อ่ะ ธนูนี้ก็คือจูจู Shortbow นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมคิดว่าน่าจะ สภาพมันน่าจะดีกว่านี้นะ ตอนนี้มันยังไม่ full option หรอก ก็แค่ Infinite Quiver 10 ได้ก็ ยิงได้แบบบ้าบอละ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวว่า จะต้องใช้ยังไงให้มันคุ้ม แล้วก็ ควรจะซื้อดีไหม โอเค เดี๋ยวมารีวิวเลยอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ เอาล่ะ มีแถมเล็กน้อยจนถึงปานกลาง อาทิตย์หน้าผมจะทำแบบรีวิวแบบไม่ขายฝันนะครับ ใครที่มันอวยจูจูช็อตโบหรือว่าแบบว่าอวยให้ใช้หรือว่าอวยให้ไม่ใช้อ่ะ ผมจะรีวิวแบบว่าพ่อค้าไม่น่าเลือดไม่ขายตรงอ่ะ คือเอาไปใช้ได้จริงนะ ไม่ใช่แบบบ้าบออ่ะ ดังนั้นรอติดตามได้เลยครับ ช่องผมอ่ะ คือแบบจริงใจเสมออยู่แล้ว โอเค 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 โอเค